สิทธิวานัง ยังพันเตโสวหังยังมหาราชาข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมทีมงานนักแสดงได้เลิกได้ชัยจุดเทียนถวายบวงสรวงอิวาปมังยังพันเตขอให้ประสบความสำเร็จยะวหังพันเตข้าพเจ้าชื่อ บริษัท ภาพยนตร์ อิวะนังยะวะหังอิโตวะนังพันเตสาธุ สาธุพันเตเดชบารมีโสจักขะกุรุภมะเทวะนังยังมหาราชานโมพุทธายะนมัสการทั้งสี่ทิศจงประสิทธิให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาได้เงินได้ทองสมความปรารถนาบวงสรวงเทพเจ้าทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้อิวาปมังโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกขเววหัง นิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะโอมเทวรามจักะกุรุมหาเทวะอัญเชิญพระพิฆเนศเทวะทั้งสี่ทิศจงประสิทธิบวงสรวงบูชาภาพยนตร์ขอให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาพร้อมทีมงานพร้อมใจกราบไหว้บูชาเอาเลิกเอาชัยเอาประสบความสำเร็จยะวะนังยะวะโส พันเตสาธุโล ปริตังปริตวานเมตังนเมตตาสักเคกาเมจรูเปตันตลิเข วิมาเนทิเปเคเตภุมาติยันตุเทพเทวาทัพพนาคาติสันตาสาธุโอเมตุนันตุธรรมวัฒนกาโลอายัมมทันตาธรรมวัฒนกาโลอายัมมทันตาธรรมวัฒนกาโลอายัมมทันตา นมัสการ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเทวะทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้โอมเทวมหาภุมามหาเทวากมามิหังนมัสการเทพจันทร์อุปัตตวาเดชวาโส นมัสการเทพอังคารโสหังพันเตนะมะนมัสการเทพพุทธอุปัตตวานมัสการเทพปิวาปมังโหตุพระหัตถบดีเทวยังจกานมัสการเทพสุอุปัตตวานมัสการเทพเสามหาราชาบุเปวโส นมัสการเทพอาทิตย์เทวยังจกานมัสการเทพราหูอุปัตตวาโสหังนมัสการเทพเสื้อเมืองพระหลักเมืองพระสยามเทวาธิราชโอมท้าวมหาพรหมจงประสิทธิณวันนี้ท้าวสักกะเทวราชเทวยังโหตุโหนามะวิรุณหกวิรุณปากเทพยดาภูมิเจ้าที่เจ้าทางภูมิเทพารักษ์ทุกดวงวิญญาณจงบันดาลให้ประสบความสำเร็จทั้งหลายทีมงานนักแสดงพร้อมใจเอาเลิกเอาชัยเอาประสบความสำเร็จอิวาปมังยะวหังอิตาวะนังนำส่งถวายโอมพระพิฆเนศจงประสิทธิให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จอิวาปมังนำส่งถวายเท้ามหาพรหมจงประสิทธิให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จอิวาปมังภูมิเจ้าที่เจ้าทางเทพาอารักษ์ทุกดวงวิญญาณเจ้าพ่อหลักเมืองทุกจังหวัดของประเทศไทยให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จข้าพเจ้าชื่อ อิวะนังยังพันเตนำส่งถวายเทพเทวาทั้งหลายจงมารับเครื่องเส้นสังเวยจากข้าพเจ้าอุวาปมังพันเตสาธุ ปักที่ของไหว้และให้ได้เงินสมความปรารถนา ของไหว้ เชิญเลยครับ
ปักที่ของไหว้ตรงไหนก็ได้
ปักที่ของไหว้เลยก็ได้ครับให้ได้เงินสมความ ยังพันเตเดชบารมีมหาราชามุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังจะมหาบวงสรวงภาพยนตร์กิ่งแก้วเทวายังอุปัตตวาเดชบารมีโสจักขะตุมหังโหตุโคนายังโอมเทวรามจักรกุลุมหาเทวะยังพันเตนามาโสวหังยังมหาราชามุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังมหาภุมมานังเทวานังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนลุกเทวาขมามิหังลุกเทวาขมามิหังพันเตปาโมขังสาดทีนังยังพันเตนามะโสวหังยังมหาราชามุมเทวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาราชามุมเทวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะเอาไว้ตรงนี้เลยครับเชิญครับไว้ที่นี่เลยนะ ยังพันเตเดชบารมี ตรงนี้เลยครับยังพันเตเดชบารมีมหาราชามุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาภุมมานังเทวานังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนลุกเทวากมามิหังมหาติติเทวายังพันเตนิมิตตังยาปมังโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกเววหังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาราชาบุ
นี่นะครับหนึ่ง สองสาม